สองทนายดังเดาคนนี้แหละผู้ต้องหาคดีแตงโม เพราะเขาสารภาพแล้ว จากคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ผลชันสูตรออกมาว่าจมน้ำเสียชีวิต แต่สาเหตุการตกเรือนั้นยังคงเป็นเรื่องที่ทั่วประเทศสงสัยกันอยู่ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆทั้ง 5 คนจะออกมาแถลงการที่เกิดขึ้นบนเรือแล้วก็ตาม โดยล่าสุดทนายตั้มและทนายเดชา ได้เขียนชื่อเดาผู้ต้องหาผ่านรายการโหนกระแส เมื่อทั้งคู่เขียนเสร็จก็ยื่นให้พี่หนุ่มกรรชัยดู งานนี้พี่หนุ่มถึงกับบอกว่าคนเดียวกันเลย พี่หนุ่มถามคนนี้เหรอทนายเดชาบอกว่าคนนี้เขาให้การสารภาพแล้วผมได้ยินที่ห้องน้ำ และงานนี้ชาวเน็ตก็ยกให้ทนายเดชาเป็น MVP ในวันนี้เลยล่ะค่ะ ได้ยินสำนวนสอบสวนในห้องน้ำ เอาละค่ะ งานนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามกันต่อไป จะอัปเดตมาให้เรื่อยๆเลยค่ะ